สวัสดีครับผมฟิล์มนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Crash Bandicoot เช่นเคยนะครับ ชอม Tomb Raider นะ ฉากที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะเป็นฉากที่ ถ้าจำไม่ผิดก็มันจะมีแบบ มีมืดด้วยใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเป็นน้ำขึ้นน้ำลงเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนี่ต้องต้องระวังนะระวังน้ำขึ้นนะเดี๋ยวจะจมน้ำ หน้ากากก็ไม่รอด อยู่บริเวณนี้ก่อนนะ ไปตอนนี้แหละจังหวะนี้ checkpoint เริ่มมาแล้วนะ โอ้ยมันจะขวางทำไม จะขวางสิ โอ้ย ขวางทำไม checkpoint เข้าสู่โบนัส โอเคทีนี้ นี่ช่างมัน จึ๊บจึ๊บ ค่อยๆนี่นะ อันนี้มันเดาไม่ได้ครับสองสามสี่ห้า ห้านะครับจังหวะนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าไป จะเอาอัพจะเอาป๊อกซะหน่อยฮะ ผมไม่เป็นไรครับ นั่นไงว่าแล้วไง เสียดายหน้ากากมากเลยเนี่ย โอเค หนึ่งสองหนึ่ง เอา โอ้ย จะจะได้สู้กับบอสไหมเนี่ย เอาละเอาใหม่เทียบ หนึ่งสองหนึ่งสอง ตายแล้ว หนึ่งโอ้ย หนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อัพโอเคฮึบแล้วก็กระโดดสองจังสองจังหวะนะ กระโดดสองจังหวะโอเค อ่าโอ้ยนายโตคนนั้นเลยนี่ว่า แย่แล้ว โอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนะ เอาใหม่ใหม่ใหม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเลย อ้าวนั่นไง เอาใหม่ครับ นั่นไง มันโอ้ยชวนหัวร้อนจังเลย เอาเข้าไป จนกว่าจะได้ครับจนกว่าจะได้ มันอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะครับ หนึ่งสองหนึ่ง สอง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าไป ไอ้เครื่องหมายตกใจไม่ต้องไปสนใจมันนะนะ หนึ่งเอา นี่ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับมาติดกับไอ้ตรงโบนัสเนี่ยครับ นั่นไง ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะเราไปต่อเลยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป โอ้จะเอาอัพซะหน่อย ปึ๊บ เอา เอาอีกแล้ว คือมันเสียเสียเวลาคุณผู้ชมมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าจะไม่ตัดต่อนะครับเราจะเล่นกันแบบเพียวๆนะอัดกันแบบเพียวๆเลย ให้รู้ว่าไปเป็นสไตล์ของผมนะที่มันชัดเจนคือ อ่า ด้วยความที่เป็นไม่ได้เล่นนานมาตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับหลังจากที่ผมกลับเข้าสู่วงการเกมเมอร์อีกครั้งหนึ่งในรอบยี่สิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ที่ผม เล่นดนตรีเข้าสู่เส้นทางดนตรีไปก็ไม่ได้จับเกมอะไรอีกเลยนะแต่นี้ก็มาจับเกมประมาณ เอ่อกลับมาจับเกมก็ครบอ่าในรอบยี่สิบกว่าปี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ เอ้ย คุณผู้ชมที่เข้ามาชมอยู่นี่ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะหรือติดตามเข้าในเข้าไปที่เพจผมนะ ผมจะทิ้งที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ จะถึงไหมเนี่ยสามเดือนมันจะถึงไหมเนี่ยผมว่าเสียเวลาอัดคลิปไป ตั้งหลายนาทีเหมือนกันนะ สองสามสี่ห้าไป เอา เฮ้ย หรือช่องในแอปดำนะครับหรือแอป TikTok นะฮะก็ติดตามกันได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้ย เอาละ ไม่ต้องสนใจมันแล้วไป ลุยต่อ สามสิบเจ็ดอัพแล้วนะ เฮ้ยน้ำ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  หน้ากาก กุ้งจ่า ไป ไม่ต้องไปสนใจนะครับต้องเราต้องรีบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำน้ำขึ้นเราจะจมน้ำตายได้ รีบไปทันที จะขวางสิ เฮ้ยเกือบตัดเกือบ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 อัพอัพโอเค โอ้ เกือบจะได้เช็คจะได้ checkpoint แล้วเชียวไป หน้ากาก ไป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 รีบไปครับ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  ไปครับรีบไปครับรีบไปรีบไปฮึบ อัพคงไม่ต้องไม่ต้องแล้วนะ ไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร checkpoint โอ้ยปั๊บปั๊บนะครับ อ้าว เฮ้ย ยังไงล่ะนั่น อ่าเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเราอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเดาเจ้านี้ไม่ได้นะ คริสตัลคริสตัลคริสตัลโอเค โอ้ย เบื่อตรงนี้จังเลย ไป โอ้ยตกคนทำไมเนี่ย ไป เฮ้ย นั่นไง โอ้โหไม่ทันนั่นไง ถ้าได้ stream นี่จะขนาดไหนนะเนี่ย และอีและอีอีระเบิดไนโตรนี่ก็ขวางจังเลย คือแมลงเขียวนี่ก็ขวางยังไง เอาละ โอ้ยกว่าจะผ่านสักที กว่าจะผ่านสักทีนะคุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ